สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไม่ใช่หุ้นนะครับ <laughs> ลาวนะครับลาวสตาร์นะลาวสตาร์ของวันที่ 18 มิถุนายน 2568 นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็ไปชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็โอเคอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็โอเคอยู่นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างโอเคไหมวันนี้โอเคโอเคมาบนมาล่างเลยวันนี้นะครับ9กับ0นะครับ9229จุดไปนะครับ9229 9339 9449 9559เริ่มหาวแล้ว9669 9779มาไม่ถึง97นะ0220 0330 0440 0550 0660 077007อีกแล้วเผื่อมันมา07นะเผื่อมา96นะ ชุดดินก็2 3 4 5 6นะครับดินนะครับ2 3 4 5 6นะ ลาวสตาร์นี่จะออกบ่าย 3:45 นนะครับ ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยลาวสตาร์นี่ ใครมีที่จัดที่นั้นก็จัดไปนะครับใครไม่มีที่จัดก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไป ใครมีที่จัดก็จัดไปนะครับ อาจารย์ไม่มีที่จัดเลยอาจารย์ไม่ได้จัดสักหวยสักหุ้นหรอก เพราะว่าเป็นมีหน้าที่ให้อย่างเดียว ทดลองนะตัวเองทดลองโอ้เดินดีแท้ทดลองเล่นกับเขาบ้าง ไม่มาเลย <laughs> หมดเลย หมดอารมณ์นะไม่ใช่หมดเงินนะเงินยังเหลือเยอะอยู่ <laughs> หมดอารมณ์เลยก็เลยไม่เล่นมาตั้งแต่บัดนั้นมา เกือบจะ5 ปีละมั้งที่ไม่ได้เล่น มีแต่ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียว รอรับเงินจาก YouTube นี่แหละ YouTube เป็นผู้ให้นะครับ ก็ดูกันเยอะๆนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆอาจารย์จะได้พอมีรายได้ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไรพวกนี้แบบสารพัดค่าเลยแหละ รายจ่ายมากกว่ารายรับเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับ7,000อยู่เนาะ9กับ0 9กับ0นี่ไปรูดไปวิ่งนะใครชอบ9ก็จัดไปใครชอบ0ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะบ่าย 3:45 ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับครับ